เอ้นี่พวกนาย นายเคยได้ยินข่าวแวมไพร์หรือเปล่า อ๋อ อ๋อ ข่าวที่ผ่านมาเมื่อไม่นานมานี้น่ะเหรอ รู้จักสิ ทำไงดีอ่ะ ฉันได้ยินว่าแวมไพร์อยู่แถวนี้ซะด้วยอ่ะ ใช่ งั้นเราคงไม่มีทางเลือกนอกจากต้องไปขอความช่วยเหลือจากยอดนักสืบได้แล้วล่ะ โอ้ ใช่เพื่อน เราไม่มีทางเลือก และใช่ ฉันก็เห็นด้วย แต่ฉันไม่เห็นด้วยนะ โอเค ฉันเห็นด้วยก็ได้ เออ โอเค งั้นเราไปหาเขาเถอะ โอเค เออ โอเค ไม่ใช่ดิ โอเค ที่นี่แหละเพื่อน สถานที่ที่ฉันมาตอนแรก โอโอเค งั้นเราเข้าไปกันเถอะ งั้นลอง โอเค งั้นลองเคาะบ้านดูก็แล้วกัน เคาะป๊อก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  ป๊อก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  ป๊อกเอื้อ นะ เดี๋ยวนะนั่นใครอ่ะ เดี๋ยวผมไปเปิดประตูให้นะครับ อ่า เอออ่ะ ผมเปิดให้แล้วก็เฮ้ย เออนี่ใช่ สถานีนักสืบหรือเปล่าครับ คุณนี่เองที่มาไล่พวกเรา อ๋อผมจะออก พวกเราจะออกไปแล้วล่ะครับ ไม่ต้องไล่เราแล้ว ไม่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 เราต้องการให้คุณไขปริศนาให้เรา งั้นเหรอครับ แต่ผมไม่รู้นะว่าเพราะหัวหน้าผมจะ ได้สิครับ เดี๋ยวผมไขปริศนาให้ โอ้ดีไปเลยครับ เอ่อว่าแต่ปริศนาอะไรครับ ปริศนาอะไรเหรอครับ แวมไพร์ครับ ผมไม่รับหรอกครับ อ้าว แต่นี่การ์ตูนนะครับ แวมไพร์ก็ต้องมีจริงสิ เอ่องั้นผมเล่าก็ได้ครับ โอเค พาผมไปดูที่เกิดเหตุหน่อย ทางนี้เลยครับ เออที่นี่แหละครับ ที่มี ที่มีที่เราเจอ เออเจออะไรเหรอครับ เออผมไม่เจออะไรครับ แต่ผมรู้ว่ามีแวมไพร์แน่นอนครับ อ่า งั้นเราจะไขปริศนาให้เองนะครับ โอเค โอเคครับ งั้นพวกคุณออกไปก่อนเลย เออน้ำบทฉัน แต่ว่าพวกคุณออกไปก่อนนะครับ โอเคครับ อืมทำไงดีนะ อืม โอเค เรามาเริ่มไขปริศนากันเลย เอ๊ะเดี๋ยวนะครับ คุณนักสืบ นั่นใครอะครับ อืมน้ำไม่ดี งั้นเราลองไปหาเขาดู อ่า อากาศเย็นจัง เออสวัสดีครับ คุณเป็นใครเหรอครับ ฮะ อ๋อ ผมก็คือ เอ่อ องุ่นนะครับ ผมเป็นผลไม้องุ่น อ๋องั้นเหรอครับ งั้นคุณช่วยบอกเหตุการณ์หน่อยได้ไหมครับว่าที่นี่เกิดอะไรขึ้นเหรอ เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ เออเหตุการณ์เลยนะครับ ผมก็ไม่เห็นใครเลยนะ โอโอเคครับ งั้นเราตอบแค่นี้แล้วครับไป เฮ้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 ไม่รู้ซะแล้วว่าฉันคือแวมไพร์ ฮ่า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  ฮ่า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  ฮ่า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  โอเคจบบทของฉันแล้ว นี่ผู้ช่วยฉันไม่เจออะไรเลยนะ แล้วนายอยากเจออะไรบ้างไหมผมไม่เจออะไรเลยครับแต่ว่าผมเจออะไรบางอย่าง อ่ะเดี๋ยวบอกว่าไม่เจอไง เออช่างเถอะครับ นี่ นี่ครับสิ่งที่ผมเจอผมเจออิฐ แล้วอิฐเอาไว้ทำอะไรอะ ผมเองก็ไม่รู้กันครับแต่อิฐน่าอิฐนี่น่าเป็นเบาะแสได้นะ อืมถามได้ดี แต่ว่าตอนนี้คลิปยาวหรือเปล่านะ ผมว่าอาจจะยังไม่ยาวนะครับแต่ว่าจบออกไปก่อนก็ได้นะครับ โอเคงั้นได้เวลาไขปริศนาอีกครั้งในตอนต่อไป ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะครับ ถ้าอยากบอกอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับบ๊ายบาย กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ